สวัสดีครับสำหรับคาดการณ์ตลาดประจำวันอังคารที่ 14 เมษายน 2563 นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัว sideway up นะครับประเมินแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,220 และบริเวณ 1,200 นะครับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,240 และบริเวณ 1,300 นะครับเราก็มองภาพการชะลอตัวลงของผู้ป่วยโควิด -19 ใหม่ในสหรัฐที่เริ่มที่จะชะลอตัวลงนะครับหลังจากที่นายแอนดรูว์ คูโอโมนะครับผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกต่อเนื่องนะครับจากการ แพร่ระบาดที่น้อยลงนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตและจำนวนผู้ต้องเข้าใช้โรงพยาบาลเนี่ยนะครับรวมทั้งจำนวนผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมันเริ่มเห็นอัตราที่น้อยลงแล้วนะครับจะเป็นปัจจัยกระตุ้นบรรยากาศเชิงบวกต่อภาพการลงทุนในตลาดหุ้นได้นะครับขณะที่เราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกอ่อนๆนะครับต่อการผลการประชุม OPEC Plus ฉุกเฉินเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ให้รักษาเสถียรภาพน้ำมันนะครับลดลง 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวันจากวันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนของมิถุนายนนะครับแล้วก็จะปรับลดลงเป็น8 ล้านนะครับแล้วก็ 6 ล้านตั้งแต่หลังตัวของเดือน มิถุนายนปีนี้เนี่ยยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับตัวของเมษายนปี 65 นะครับมันก็เป็นปัจจัยที่จะเข้ามารักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันนะครับต่อจากนี้แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่จำกัดดาวไซด์ของราคาน้ำมันได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าตลาดเองก็ ตลาดของน้ำมันนะครับก็ยังคงถูกจำกัดอัพไซด์ด้วยเช่นกันจากความอ่อนแอของอุปสงค์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับมันก็เลยทำให้โดยรวมเนี่ย sentiment เชิงบวกอาจจะยังไม่ชัดเจนมันก็เลยราคาน้ำมันเนี่ยคงน่าจะเป็นภาพของการแกว่งตัวด้านข้างอิงทางบวกต่อไปนะครับถือว่าเป็นปัจจัยบวกอ่อนๆต่อตลาดนะครับในสำหรับวันนี้นะครับที่สำคัญเลยก็คือต้องติดตามการประกาศตัวเลขคาดการณ์ GDP ของโลกนะครับของ IMF นะครับ IMF จะมีการประกาศวันนี้นะครับ หลังจากนางคริสติน่า จอร์จิวานะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ IMF เนี่ยออกมาส่งสัญญาณเตือนว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่รับผลกระทบจากโควิด -19 มีแนวโน้มรุนแรงมากที่สุดในรอบ 90 ปีนะครับแล้วคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะสามารถฟื้นตัวได้ บ้างบางส่วนในปีหน้านะขณะที่ระบุว่าเศรษฐกิจ ที่รับความเสียหายที่รุนแรงคือประเทศกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับแล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาเราก็มองว่าเป็นปัจจัยที่ เข้ากดดันบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาครวมตลาดหุ้นไทยให้อ่อนตัวเพื่อปรับฐานได้บ้างนะครับอย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้เนี่ยยังต้องติดตามการทยอยประกาศผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคารด้วยนะครับก็ตลาดคาดกันไว้ว่าจะหดตัว 2.49% นะครับแล้วก็ 3.16% year on year นะครับเราก็มองว่าราคาของหุ้นในกลุ่มธนาคารที่ปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆก็รับรู้ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหากผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดเนี่ยทำให้มีโอกาสที่จะเกิด buy on fact ได้บ้างนะครับขณะที่เราก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับกับการประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับเราก็มองว่าปัจจัยตรงนี้นะครับจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาช่วยทำให้ตลาดเปิดรับความเสี่ยงได้มากขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยช่วยจำกัด downside ของตลาดได้เพิ่มเติมนะครับทีมการลงทุนเราก็ยังคงแนะนำนะครับให้นักลงทุนระยะกลางและยาวที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยทยอยเข้าสะสมหุ้นในกลุ่ม Value Play ที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงราคาปรับตัวลงมาแรงแล้วก็อยู่ต่ำกว่ามูลค่าเหมาะสมค่อนข้างมากนะครับอย่างตัวของปูนใหญ่ SCC นะครับตัวของ advanc CPF แล้วก็ GPSC นะครับก็เริ่มแนะนำครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 23 แล้วนะครับ 23 เดือนมีนาคมที่ผ่านมา รวมทั้งหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่รับประโยชน์จากโอกาสในการได้รับงานของภาครัฐที่น่าจะเริ่มเห็นการเข้ามาประมูลในครึ่งปีหลังนะครับก็จะเป็นตัวของที่แน่ๆก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับก็มีตัว CK STEC UNIQ นะครับเริ่มนำครั้งแรกวันที่ 9 เดือนเมษายนนี้นะครับคุณแนะนำวันนี้ก็ขอเริ่มตัว advanc นะครับแนะนำ Follow buy หากราคาปรับตัวสูงขึ้นเหนือ 195 นะครับ Target อยู่ที่ 205 นะครับ Stop อยู่ที่ 184 นะครับสำหรับภาพของ A0M20 นะครับภาพทางเทคนิคราคาเนี่ยก็ถือว่าแกว่งตัวด้านข้างอิงทางบวกนะครับสามารถที่จะยืนเหนือแนวรับบริเวณ Absorption Gap ที่เปิดขึ้นมา ที่สามารถขึ้นมาปิดได้แล้วก่อนหน้าเนี่ยยังไม่หลุดออกมาเลยจากตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเครื่องมือทางเทคนิคตัว MACD RSI และ Modify SO เองเนี่ยทั้ง 3 ตัวยังเห็นภาพของการชะลอกำลังลงอยู่นะครับทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะแกว่งตัวด้านข้างเพื่อปรับฐานได้ต่อนะครับแนวรับยังอยู่ที่เดิม 805 นะครับและ 785รับแนวต้านอยู่ที่ 840 และ 865 นะครับกลยุทธ์แนะนำถือสถานะรองนะครับต้นทุนอยู่ที่ 730 ที่แนะนำกันไปยังคงถือต่อนะครับ stop จะอยู่ที่ trailing stop แล้วนะครับเป็น 803 นะครับภาพของราคาทองคำนะครับภาพของ Gold Spot รายวันเนี่ยราคาก็ถือว่าปรับตัวขึ้นนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิค MACD เนี่ยยังคงให้สัญญาณซื้อนะครับอย่างไรก็ตามตัว RSI และ Modify Zone เนี่ยเริ่มที่จะเห็นภาพของการชะลอกำลังลงแล้วหลังเข้าสู่ภาวะ Overbought นะครับทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงเพื่อปรับฐานได้บ้างในระยะสั้นนะครับมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ 705 นะครับแล้วก็บริเวณ 1,705 และบริเวณ 1,690 นะครับสำหรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,750 และบริเวณ 1,760 นะครับกลยุทธ์ก็แนะนำนะครับเปิดสถานะรองเล่นสั้นหากราคาวกตัวลงมาแถวๆบริเวณ 705 นะครับ stop หากราคาปรับตัวลงต่ำกว่า 160 1,690 นะครับสำหรับหุ้นในพอร์ตยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ยังคงซื้อต่อไปนะครับตอนนี้ research มีเท่านี้ขอบคุณครับ